ครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง เมนูแซ่บๆ พี่น้อง ได้เมนูปลาเผาพี่น้อง ปลานิลแซ่บๆ เลยพี่น้องเด้อ ผักบ่มีหยังหลายพี่น้อง มา มีผักกาด แล้วก็ใบบัวระพาพี่น้อง เอา มีใบบักเดื่อนำพี่น้อง แซ่บๆ มา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้เด้อพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจเด้อ ทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ FC เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มา เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง มาแซ่บๆ เลย เมนูแซ่บๆ คือเก่าแล้วพี่น้อง ผักกาดพัน คำแรกแห่งมาเด้อพี่น้อง แบบเน้นๆ พี่น้อง นี่ เนื้อปลาฉ่ำๆ เลยพี่น้องเด้อ โอ้ ขนมจีนบ่มีพี่น้อง ข้าวปุ้นบ่มีมื้อนี้ เอาเป็นอันนี้แทนนะ นี่มีจังวะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บญวนนี่พี่น้อง เออ นี่จังแหละ โอ้โห คือกัน อ่ะ คำแรกแห่งมาพี่น้อง เด้อ เพื่อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน FC มา มา แซ่บๆ กินผู้เดียวมื้อนี้ ข้าวสวย มีข้าวสวยนำพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง เนื้อปลาฉ่ำๆ เลยพี่น้อง ผักอันนี้เข้าไป บ่เคยกินก็ใส่ปลาไปเลยแทนป่นพี่น้อง ลองเบิ่ง มันสิคือกันบ่รสชาติ บอกเลยว่าแซ่บพี่น้อง ผักเดื่อพี่น้อง เอามาผัด ใส่มือพี่น้องเด้อ ขออนุญาต FC พี่น้องเด้อ สายกิน สายกิน สายจวด หิวข้าวพี่น้อง ใส่ข้าวไปนำ เนื้อปลาพี่น้อง โอ้ ฉ่ำๆ พี่น้อง ฉ่ำๆ ปลาทั้งตัว กินคนเดียวพี่น้อง กินเพื่อ FC นี่ โอ้ ปลาสดๆพี่น้อง หวาน เนื้อแบบหวานนะครับ แต่ หวานฉ่ำเลย เปิดท้องออกมาเลยพี่น้อง อุ้ย นี่เดี๋ยวของแซ่บ ขอซดน้ำมันปลาก่อนจักหน่อย พี่น้อง เนี่ยของแซ่บตรงอยู่ตรงกลาง เอา โอ้ ผักกะเล็ดหยางไว้เนาะ ใส่ผักเดือลงไป หวานลงไป